คลิปต่อจากเมื่อคืนนะครับ SERPICO ฟ้าขาวอาร์เจนตินา รถขึ้นใหม่นะครับแล้วจอด ของใหม่และเก่าผสมนะครับ ใครชอบแนวคลีนไม่ผิดหวังคันนี้ ที่สำคัญนะครับเสื้อไม่ปอกกระบอกสูบไม่มีรอย สูบไม่ติดนะครับ และไม่ต้องวัดดวงนะครับยกฝา กดเสื้อสูบให้ดูแล้วนะครับถ่ายรูปให้ดูเรียบร้อยนะครับในชุดรูป เล่มทะเบียนสำเนาบัตรนะครับ เดี๋ยวมาดู ไม้ใส่กิ๊บเลยนะครับ ดูชุดสี สอง เค แน่นอนนะครับ เงาเป็นกระจกเลยนะฮะ ไม่มีตำหนินะครับชุดสีไม่มีตำหนิ โอเคนี้เรามาดูของแต่งนะครับ เสื้อไม่ปอก กระบอกสูบไม่มีรอยนะครับมาดูว่า แต่งอะไรกันบ้างนะครับดูจากด้านบนก่อน โลโก้แดงนะครับ มือคลัตช์ crg นะครับ ตลอ กินคลีนนะครับ ก้าน crg นะครับ ฝากระปุกแต่งนะครับ โครงแข็งฉ่ำนะครับไม่มีตำหนิ ด้านล่าง แนวคลีนนะครับนิชชินสี่พอร์ต สำเนานะครับ ล้อคอมหน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปดนะครับ จานใหม่ๆเลยนะ โรยน็อตเต็มระบบนะครับด้านหน้าเพลาก็เปลี่ยนแล้วนะครับเพลาเลส แนวคลีนก็ต้องเล่นสีบรอนซ์ โอเค นะฮะ สำเนานะครับ เสื้อทองหนึ่งแปดห้านะครับ คาบูคมแท้ติดรถ ฝาเครื่องพ่นสี แซด เอ็กซ์ นะครับท่อเลส DBS กระทุ้งหลัง เค เอ็กซ์ นะครับแท้ไม่เทพนะครับเกียร์โยงหนุ่ยตัวหนานะครับ ท่อเลส DBS ปลายเคฟล่าจุกไทเท จานหลังก็เป็นจานหมุดแต่งนะครับเป็นชุดแบมโบ้ อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับสำเนากระทุ้งหลังนิชชินเต่านะครับ ขาจับสวยๆเลย ขาจับสายนะครับ ก่อเอกนาทอง ยึดไฟฮันนี่เวลนะครับเปิดปิดนี่ โซ่สี่สองศูนย์ทองนะครับ โช้คหลังแกสซี่ หมุนปรับตรงนี้นะครับยี่สิบระดับ ยางใหม่ๆนะครับผล ยางยังอยู่นะฮะ ฟังเสียงเครื่องนะครับ จากท่อ ซี เอ็น ซี ค่อนข้างเงียบ ครับแล้วก็ความร้อน สามสิบนาทีนะครับได้ห้าสิบสององศานะครับ ความร้อนปกตินะครับ มาตราวัดนี่ เกจวัดความร้อนขึ้นนะครับ ผิวหน้าใสๆนะครับ ไฟหน้าแท้ โอเค ดูความฉ่ำของสี เงาแวบ อย่าเข้าเฟรม โอเคขอบคุณครับคลิปต่อจากเมื่อคืนนะครับให้ดูกันจะๆสว่างสว่าง คลีนคลีนใสๆขอบคุณครับ